ษตรกรทำข้าวเยอะ เนื่องจากพิจิตรเป็นเมืองข้าว เป็นเมืองที่เกษตรกรทำข้าวเยอะ เราก็จะจับสองอย่างมารวมกันได้อย่างไรอะไรเงี้ยเป็นแนวคิดที่พยายามทำอยู่ ก็คือจากการที่ทำงานอยู่ที่นี้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็เผอิญทางคุณประดิษฐ์พัฒนประสิทธิ์ที่เป็นเจ้าของที่เนี่ยนั่นได้ปลูกต้นไม้ที่เห็นตามแนวถนน ก็เป็นระยะเวลาก็ ยี่สิบถึงสามสิบ ปี ก็เกิดเป็นอุโมงค์ต้นไม้ ซึ่งเป็นแหล่งแลนด์มาร์คย่อยๆของบ้านเราที่ว่าเอ้ยมาถ่ายรูปมาอะไรที่มันแปลกที่มันเป็นลักษณะเป็นอุโมงค์ ก็เลยมีความคิดว่าควรที่จะทำแปลงนี้ให้เป็นแลนด์มาร์คของพิจิตรต่อเนื่องกับบึงสีไฟซึ่งเป็นโครงการหลักขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรอยู่แล้วที่จะพัฒนาบึง มันก็เลยเป็นส่วนที่แสดงให้เห็นเบื้องต้นว่าเฮ้ยเราทำสถานที่ที่รกร้างเนี่ยทำให้มันสวยงามได้ยังไง
อยากจะทำในสิ่งที่เราฝัน อยากจะทำในที่ภาพเรามันเห็นตั้งแต่เด็กๆ มันต้องมีอะไรที่ดีขึ้น ผมก็อยากให้เจเนอเรชันต่อไปว่าการที่ทำนาเนี่ยข้าวแต่ละเม็ดเนี่ยมันลำบากแค่ไหน ก็เลยอยากจะทำ Art Life
จุดเริ่มต้นก็คือได้เจอกับพี่ไก่นะครับผมพี่ไก่ได้เชิญชวนผมตั้งแต่ สอง ปีที่แล้วและให้มาทำโปรเจกต์ Art Life ที่พิจิตรนี่ครับผมสนใจมากๆแล้วรู้สึกว่าเป็นโปรเจกต์ที่ยังไม่ไม่น่าจะเคยมีใครทำในเมืองไทยมาก่อนครับผมแล้วรู้สึกว่ามันท้าทายอย่างที่ว่าเราเป็นศิลปินเป็น painter เราก็ต้องมาทำนาปลูกข้าวให้เป็นรูปผลงานศิลปะซึ่งตัวผมเองก็ยังไม่เคยลองมาก่อนครับผม
ผมมองว่าจังหวัดพิจิตรเราเนี่ยเป็นจังหวัดเล็กเป็นเมืองผ่านของจังหวัดอื่น ในการขึ้นภาคเหนือเนี่ยก็จะผ่านพิจิตรจะไม่ใช่เมืองท่องเที่ยว ฉะนั้นอาชีพหลักของประชาชนในจังหวัดพิจิตรเนี่ยส่วนใหญ่เป็นเกษตรกรปลูกข้าวเป็นหลัก ฉะนั้นผมก็เลยเล็งเห็นว่าในเมื่อพิจิตรเนี่ยเป็นแหล่งอู่ข้าวอู่น้ำประกอบกับสิ่งที่เรามีอยู่แล้วก็คือพันธุ์ข้าว สองถึงสามร้อย สายพันธุ์เนี่ยที่เป็นพันธุ์พื้นเมืองนะครับ ก็อยากจะเอาจุดแข็งของจังหวัดพิจิตรที่มีแหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์ แล้วก็มีพันธุ์ข้าวที่หลากหลายเนี่ยมาเป็นจุดขายเพื่อที่จะสร้างการท่องเที่ยวในรูปของธรรมชาติ ก็คิดไว้ว่าจะร่วมมือกับภาคส่วนต่างๆ ในการทำแปลงข้าวอนุรักษ์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยไว้ที่จังหวัดพิจิตร
ผมผมมีโอกาสได้มา survey กับทีมฮาวผมทุกคนมา survey แล้วก็ลงความเห็นว่าเออน่าจะทำเป็นแพ็กเกจใหญ่ขึ้นมาทำให้แบบว่าตรงเนี้ยจังหวัดพิจิตรมีของดีมีทั้งสิ่งทั้งเก่าแล้วก็สิ่งใหม่รวมผสมผสานกันคนต่างวัยอาศัยอยู่ร่วมกันกับคนวัยรุ่นสมัยใหม่ได้ครับผมโดยการใช้ศิลปะมาเชื่อมต่อกันครับผม
การที่ผมได้มาพิจิตรแล้วก็ได้เดินดูสถานที่รอบๆในเมืองพิจิตรเนี่ยก็ได้เห็นความเป็นไปได้ในการที่จะทำศิลปะ แล้วเราก็ได้เห็นพื้นที่ไม่ว่าจะเป็น stadium สนามกีฬา ซึ่งเหมาะมากที่เราจะสร้างเป็น space แห่งใหม่ ให้เป็นแบบสิ่งที่ชาวพิจิตรจะได้เห็นความแตกต่าง ชุมชนจะได้เกิดมิติสร้างสรรค์ที่กระตุ้นส่งเสริมให้เมืองมีชีวิตชีวา ศิลปะเป็นเหมือนสปอตไลท์ที่จะช่วยส่องความสำคัญในแต่ละจุดในแต่ละความพิเศษของตัวพิจิตรเรานำเสนอของที่มีคุณค่าของดีผ่านภายใต้รูปแบบศิลปะสตรีทอาร์ตเพื่อให้ชุมชนเยาวชนสังคมได้เห็นถึงความพิเศษของตัวพิจิตรเอง
คนก็น่าจะมาเที่ยวเยอะ แล้วก็จะเป็นจุดแลนด์มาร์คของคนพิจิตรได้ด้วยครับ อาจจะมีพวกร้านค้าอะไรมาขายของมาช่วยเขาด้วยครับ
มันสวยมันเท่อะไรเงี้ยมาถ่ายรูปกัน
แถวพิจิตรมันไม่ค่อยมีด้วยครับ ถ้ามีก็คิดว่ามันน่าจะดีขึ้นครับ
ในกิจกรรมเนี้ยอยากจะเชิญชวนนักเรียนนักศึกษาหรือชาวบ้านชาวนาทุกๆคนครับผมเข้ามาร่วมทำกิจกรรมกับเราเพื่อเป็นผลงานศิลปะด้วยกันครับผม